สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ส้มตื่นเต้นมากเลย อยากจะเอาเครื่องมือใหม่นะคะ มาแนะนำกันนะ วันนี้ส้มจะมาสอนการใช้ เอ ไอ นะคะ ที่เรียกว่า openai แล้วก็ เอ ไอ Adobe Illustrator นะคะ เราจะเอาทั้งสองอย่างเนี้ยมาออกแบบเพื่อส่งขาย Print on Demand กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตามไปเลยค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาที่หน้าเว็บไซต์ openai dot com นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน อ่า อันนี้จะรวมไปถึง chatgpt ด้วยนะคะ แล้วก็มาที่ข้างล่างเลยนะคะ ที่เรียกว่า DALL·E ทู นะคะ กดเข้าไปเลย ปึ๊บ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างมา เน็ตส้มอาจจะช้านิดนึงนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วให้เราทำการล็อกอินนะ ก็คือใครที่ยังไม่ไม่ได้สมัครก็กดสมัคร sign up นะคะ อย่างของส้มก็จะเป็น continue with Google นะ เพราะว่ามันมี Google อยู่แล้ว ก็กดเข้าไปเลยง่ายๆนะคะ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้เรานะทุกคน เนี่ยค่ะ มันจะเป็นรูปภาพที่คน create สร้างผลงานขึ้นมาแล้ว เราก็จะทำการใส่ข้อความลงไปนะคะ อันนี้ส้มก็จะเอาเป็น husky นะ เป็น husky with glasses นะ drinking coffee แล้วก็แบบเหมือนประมาณว่า sitting in the chair อะไรเงี้ย คือนั่งดื่มกาแฟดื่มกาแฟอยู่ที่เก้าอี้อะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ แล้วก็กด generate เดี๋ยวรอทำการประมวลผลนะคะ มันจะเป็นการใช้คำสั่งที่แบบว่ามาจากข้อความของเรา อ่ะ มันก็จะขึ้นรูปมาให้เราเป็นประมาณนี้ทุกคน คือแบบ เฮ้ย เข้าท่า คือบางอัน บางอันมันก็ไม่ make sense นะ แต่ว่าบางอันมันก็ดูเข้าท่าเหมือนกันนะทุกคน คือมันก็สร้างผลงานให้เราได้ดีทีเดียวนะ ดูสิ เออ เนี่ยค่ะ ลองเล่นดูนะ ก็คือเหมือนกับ <coughs> อันไหนเราชอบเราก็กดเซฟนะคะ มันจะเป็นลูกศร ลูกศรเหมือนให้เราดาวน์โหลดอะ แล้วก็กดเซฟไป เดี๋ยวส้มจะทำการเล่นไปประมาณสัก สองสาม อันนะ แล้วก็จะทำการเซฟดูหลายๆเวอร์ชันนะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าให้ฮัสกี้เนี่ยใส่แว่นตานะ แล้วก็ดื่มกาแฟ แล้วก็กด generate ปึ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะมันก็จะขึ้นเป็นรูปอารมณ์แบบ digital art ให้เรานะ เนี่ย วิน่ารักไม่เบาเลยนะทุกคน โอ้เจ๋งอะ ชอบอันไหนก็ save ไปนะคะ อย่างอันนี้ส้มก็จะเลือกนะ แล้วก็กดเครื่องหมายดาวน์โหลดตรงนี้นะ แล้วก็กด save ไปเลย ค่ะ มันก็จะมีหลายๆรูปนะที่เราชอบนะ เดี๋ยวส้มจะทำการ save สัก สามสี่ รูปนะ เนี่ย เออ อันนี้คือแบบ เหมือนมาก เหมือนแบบ น่ารักอะ เป็น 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 digital art ที่แบบน่ารักเลย ส้มจะใช้อันนี้แหละ อืม กด save ไปก่อนสักอันสองอัน นี่ก็น่ารัก คือแบบเท่มากค่ะ เข้าใจเนาะ เอ ไอ นี่มันทำได้แบบหลายอย่างมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะที่ส้ม save ไว้เนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นรูปที่ส้ม save ไว้แล้วส่วนหนึ่ง ทำเป็นพวก เราลองสั่งหลายๆคำสั่งดูนะคุณ แล้วก็ save เก็บงานไว้นะ ว่าเราชอบอันไหนบ้าง แล้วเดี๋ยวเราเอาไปออกแบบใน Illustrator กันนะ ส้มก็จะเอาไฟล์ที่ save มานะคะ จาก DALL·E ทู เนี่ย เอามาลงที่ Illustrator กันนะคะ ส้มก็จะเลือกสักอันหนึ่งนะ อ่ะ ลากลงเลย ปึ๊บ นี่ขยายก่อนนะคะ อ่า เสร็จแล้ว รูปที่เราได้มาเนี่ย เราจะทำการปรับให้มันเป็นเวกเตอร์นะ เพราะว่า เราจะได้ทำให้มันแตกต่างนะ จริงๆเราจะใช้รูปนี้ก็ได้ แต่ส้มอยากให้มันแตกต่าง ส้มก็จะใช้เครื่องมือตรงนี้นะทุกคน Image Trace นะคะ คลิกตรงนี้นะ เราสามารถเลือกได้ นะ อาจจะเป็น High Fidelity Photo อะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากส้มก็จะใช้อันแรกเลย Image Trace ปึ๊บ อ่า มันก็จะเป็นขาวดำให้เรานะทุกคน พอมันเป็นขาวดำปั๊บนะทุกคน ก็ทำการ expand นะคะ ปึ๊บ อืม มันก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ให้เรา เสร็จแล้วก็กด ungroup นะคะ ปึ๊บ เราจะลบอะไรบ้างนะ ให้ทุกคนไปที่ตรงนี้นะคะ fill and stroke แล้วก็ double click นะ แล้วก็เลือกสี เสร็จแล้วให้ทุกคนไปที่เครื่องมือ rectangle tool นะคะ แล้วก็เนี่ยเลย ลากมาก่อน เสร็จแล้วก็ orange send to back นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้มันยังเป็นสีขาวอยู่ นะทุกคน ส้มก็จะทำการ ลบนะ ปึ๊บ นี่ ทีนี้ส้มจะทำการลบสีขาวออกให้หมด ความนะ อ่ะ ส้มก็จะลบตัวนี้ออกไปเลยนะ เพราะว่าเราได้ทำการลบสีขาวออกแล้วนะ มันก็จะเป็นแต่เหลือแต่ภาพเวกเตอร์อย่างเดียวนะ อ่ะ ทีนี้ส้มจะใส่ข้อความเป็นที่เขากำลังฮิตกันนะ ก็เนี่ยค่ะ กดไปที่ type two นะคะ เลือกตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ส้มจะเอาคำว่า โอเค ปึ๊บ but เดี๋ยว ใช้คำว่าโอเคก่อน ปึ๊บ แล้วก็ กดชิปนะคะ ให้มันใหญ่ขึ้น ก็จะพิมพ์คำว่า but F I R S T first นี่เพื่อนๆสามารถตกแต่งได้นะคะ ส้มจะใช้คำว่าโอเค but first แล้วก็ต่อไปนะ coffee อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกอักษรกันนะ คืออารมณ์เหมือนแบบประมาณว่า โอเคก็ได้ แต่ขอดื่มกาแฟก่อนนะ ประมาณนี้ค่ะ ส้มก็จะเอาตัวนี้เหลือนิดนึงก่อนนะ อืมเนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไปจัดตกแต่ง เอาตรงไหนดีนี่ไหม but first ไว้ข้างๆ coffee coffee ส้มก็จะขอเป็นตัว text ประมาณนี้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเอามาจัดก่อน ให้มันเข้าๆกัน ปึ๊บ นี่นะทุกคน เสร็จแล้วนะ เราก็เซฟไฟล์เป็น พี เอ็น จี นะคะ แล้วก็เอาไปโหลด อัปโหลดใน Print on Demand นะ อ่า เดี๋ยวส้มจะเอาไปอัปโหลดให้ดูนะคะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือตัวอย่างงานที่ส้มได้อัปโหลดลงนะคะ ในพวก Redbubble นะ หรือเราสามารถเอาไปลงที่ Amazon เค ดี พี ได้นะคะ จะเป็นพวกหนังสืออะไรอย่างนี้เนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ใครชอบคลิปสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ